ตัวนี้เป็นยังนอนจังนอนนี่ นอนแล้วครับพี่น้องครับ นอนยาวแหละ นะครับแต่ว่ายังหายใจอยู่เด้อ นะครับ <laughs> นี่นะครับพี่น้องครับ โอ้ยนอนนะครับพี่น้อง ลุกขึ้นบ่นอน เป็นตะเมื่อยน้ำแท้ เข้าเข่งๆนะครับพี่น้องครับ เจ้าของมันก็จะไปใส่ครับพี่น้องครับ แต่ว่างัวนี่คือสิเจ็บ ลุก บ่ลุกนะครับพี่น้อง หลอดบ่น้อ แต่ว่าคือสิมีอาการ เจ็บนะครับเพราะว่า หลังเพิ่นบาดนะครับ แล้วเจ้าของมันบ่อยู่นะครับเด้อนะครับเดี๋ยวผมสิวนมาอัปเดตว่างัวตัวนี้มันเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับเบิ่งงัวชาโลเล่นะครับร้อยไซส์เข้าขุนไซส์เล็กนะครับพี่น้องครับนี่เจ้าของงัวเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องครับเจ้าของงัวสวัสดีครับผม ว่าจักบาทกว่าครับตัวนี้
ผมจะเอาหมองเอาเลยผมจะเอา25,000ครับ
25,000ครับพี่น้องครับตัวละหมื่นนิดๆครับพี่น้องครับราคาต่อรอง
ตัว10,000 ตัว 15,000
ตัว 10,000ตัวไหนหมื่นตัวไหน15,000
ตัวนี้15,000ตัว 10,000ตัวเนาะ
ตัว โอ้ตัวพูนนะครับตัวในนะครับ10,000นะครับตัวนี้15,000นะครับพี่น้องครับอันนี้คือไซส์ลอยเข้าขุน
ตัวนั้นมันคนเข้านั่งเลยขายถือเข้ามา
ครับ ไซส์เล็กครับพี่น้องครับขุนเล็ก
9,500เขาเอามาหอดมือตัวนี้
นี่ผู้ใดสนใจนะครับเด้อว่าชาโลเล่นะครับ
ขายแบบ
9,200ก็ได้ครับ
โอ้
ฮะ
หางดอกหางดอกมันสิเหยียบอ้ายเหรอหางดอก
อ่ะ300นะ
หางดอกว่าเท่าไหร่ก็
9,500เพิ่นให้
9,500เพิ่นให้9,200นะครับพี่น้องครับเอาขาดกันบ่หลายครับพี่น้องครับ
เนื้อมันเป็นหมื่นเลยเนาะ
แม่เนื้อหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาเอามาจักตัวอ้าย
ผมเอามา10 กว่าตัวครับ
10 กว่าเอาสี่เบิ่งของเฮาตัวใดแม่น
แม่นบ่ได้ตัวนี้ไปหุ่นครับหุ่น
มันตัวนี้แม่นของเฮาบ่นี่บักเถิกนี่แม่
แม่นเบิดครับนี่
บ่เท่าใดนี่บักเถิกนี่
ผมขายตัวละ18,000ครับ
10,800ครับพี่น้องครับนี่
เล็กแดงๆขายมาแล้วครับ
ตัวนี้
ตัวละ18,000ขาย
10,800ขายหมดแล้วครับพี่น้องครับนี่ตัวละ18,000เด้อ เพิ่
แม่นครับติดเก็บเบิดครับ
นปิดบินไปเบิดแล้วครับพี่น้องหมื่น
ติดเก็บเบิดกูตัวนะครับนี่ตัวละ18,000ขายแล้วครับ
นี่ 18,000ครับพี่น้องครับนี่ว่า18,000นะครับเด้อ
นี่มีคลิปนะครับนี่
เออแสดงว่าขายแล้วแบบนี้
ของนะครับนี่
ตีเป็นมีเจ้าของแล้วมันนี่ว่าแม่ใหญ่เด้ออ้าย
แม่ใหญ่บ่ฮู้ครับตัว
บ่แม่นของเฮา
บ่แม่นครับ
มันนี่โตบักนอนบ่ตื่นบางหันเด้
เนี่ยพูดครับขายนะครับ14,500ครับ
14,500ตัวนอนไม่ตื่นนะครับยังมีอันนั้นอยู่เด้อ
ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ยังมีชีวิตอยู่นะครับผู้ใดติดตาม นี่นะครับพี่น้องครับเอาย่างไปเบิ่งตัวผิดนะครับพี่น้อง
ตัวนอนนะครับยังมีชีวิตอยู่ครับ
เออ จะบ่ต้องตกใจ
ยังมีชีวิตอยู่ครับตัวนอนครับ
นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นฟื้นขึ้นชีพแล้วนะครับผู้ใดเห็นต้นคลิปนะครับบางหันนะครับว่า หลอดบอหลอดบอนะครับตัวนี้นะครับหลอดอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่
กินกาแฟไปฟองหนึ่ง ตื่นนะครับ
พออยู่ โอ้ เพิ่นเด็กกินกาแฟมาหันเพิ่นง่วงแห้ง
โอ้ยกินกาแฟฟองหนึ่งตื่นนะครับ
ตื่นแล้วนะครับพี่น้องครับตื่นแล้วนะครับ นี่ ตัวเถิกติดกิบเฮาเท่าไหร่นี่ติดกิบแล้วเด้นี่บัก
ขายบ่นะครับตัวละ14,500สามตัวเลยครับ
หมื่นโอ้สามตัวตัวละ14,500นะครับพี่น้องครับสามตัวเนี่ยมีตัวนี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ นี่
เนี่ยครับแล้วก็
สามตัวเนี่ย
สามตัวนะครับ 14,000
ครับตัวไอ้ นอนอย่างเดียว
ตัวนอนอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับแสดงว่าเกือบเบิร์ดแล้วได้นี่
เหลืออยู่
เหลือชาโลเล่ได้นี่ฟังเบาเนี่ย
เหลือเท่านี้สองตัวครับ
เหลือชาโลเล่ฟังเอาฝากเบอร์เนี่ยสองตัวเพื่อมีคนอยากได้น้ำ
094ครับ
ครับผม
292
ครับผม
3389ครับ
ครับผมห่างหยังเนาะ ห้อยหยัง
คุณนันขั้นเทพครับ
คุณดันเด้อครับเด้อคุณดันพันเทพนะครับพี่น้องครับฟังแต่สื่อเด้อพี่น้องอยากได้งัวโทรมานะครับตอนนี้เหลือสองตัวนัดหนาพอกันไหม
ขั้นเทพขั้นเทพ ครับครับครับ
ครับผมเอามันหมานครับนั่นนี่ครับผม
บอกราคาเขาในที่
บอกแล้ว
25,500ครับ
25,500บอกแล้วนะครับพี่น้องครับ25,500แต่ว่ามื้อนั้นขายเบิดแล้วล่ะติดกิบเบิดแล้วนะครับขายดีครับพี่น้องเอามาบ่แม่นรถพ่วงหนึ่งขายจนเบิด ขายเบิดนะครับพี่น้องครับอ่ะ คุณดันขั้นเทพนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวน้ำเพลินโทรมาต่อรองกันได้ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงสายๆแล้วครับพี่น้องครับการซื้อการขายงัวก็คือคักเบิ่งทีละรถพี่น้อง มื้อนี้คนซื้อหลายครับพี่น้องคนซื้อหลายราคางัวก็ ไปได้ทุกรุ่นทุกร้อยนะครับมื้อนี้บ่น่าเชื่อว่างัวเลี้ยงสิเข้ามาหลายแล้วก็ขายได้นะครับพี่น้องครับงัวเลี้ยงก็ถือว่าราคาพอไปได้ครับพี่น้องครับราคาบ่ได้ลดลงแห้งนะครับส่วนงัวเนื้อก็ ถือว่าโอเคนะครับในระดับหนึ่งนะครับงัวเนื้อนะครับแต่หลายในห้างกับบนวางงัวแพงนะครับเพราะว่าเวียดนามเพิ่นซื้อทุกรุ่นทุกรุ่นทุกรอยนะครับเพิ่นบ่มีสเปคนะครับขอให้เป็นงัวอ้วนนะครับชาโลเล่ก็เอาครับ มื้อนี้นะครับ เวียดนามบุกหนัก เดี๋ยวพาพี่พาน้องนะครับยังแวะมาทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับขายแล้วนะครับพี่น้องครับ ตัวผู้นะครับผู้เล็กนะครับพี่น้องผู้เล็ก22,200ครับพี่น้อง
ดูอาหารให้กินอ้วนกับขายราคาเก่า
นี่นะครับพี่น้อง ขึ้นรถแล้วนะครับลงใส่เนาะครับเนาะ ลงไหนครับ เพชรลีนะครับเพชรลีนะครับทีมงานมาใหม่นะครับเด้อของเพชรบุรีครับพี่น้องครับ เพิ่นมาเอานะครับพี่น้อง
ผมนี้ซื้อง่ายไม่ต่อเยอะ
ไม่ต่อเยอะนะครับพี่น้องครับมาใหม่นะครับ มาใหม่เพชรบุรีเจ้าใหม่ครับพี่น้องครับ สองตัวนะครับตัวนี้นะครับกับตัวโน้นนะครับพี่น้องครับ22,200นะครับ222นะครับ น้องบอมครับเดี๋ยวถามห่างบอมก่อน สวัสดีครับ ได้กี่ตัววันนี้
เด็กว่า 8 ที่เก่าตัวครับ
18 19ตัวร้อยไหนวันนี้ร้อยใหญ่
20,000ต้นรอ20,000ครับ
20,000ต้นกับรอด20,000ครับห้างบอมครับพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องย่างเบิ่งเลาะเบิ่งงัวใหญ่ครับพี่น้องครับ วัวแม่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เอ้ามาแล้วสวัสดีครับเวียดนามครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นี่แหละครับเวียดนามได้เยอะไหมวันนี้
ได้เต็มรถหนึ่งครับ
เต็มรถหนึ่งประมาณ40ตัวไหม
ตามนั้นครับ
ตามนั้นนะครับพี่น้องครับนี่แหละซื้อ
37หรอ
37ซื้อทุกรุ่นทุกรอยเด้อครับเด้อเวียดนามนะครับว่าอ้วนนะครับพี่น้องครับ เอางัวใหญ่จักบาทครับไอ้
ครับ
งัวใหญ่กี่บาทเนาะ
28,000ครับ
28,000ครับพี่น้องครับนี่ 28,000บ่ถึง30,000ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
ถึง30,000
นี่ละงัว โอ้สถานะเป็นจังไหนครับเป็นงัวท้องงัวหยังบ่
งัวสมแล้วครับ
อ๋อผ่านการผสมแล้ว
ผ่านบ่ผ่านบ่ทันหู
อ๋อแต่ว่าติดบ่ติดบ่ทันได้ตรวจนะครับพี่น้องครับยังยืนยันไม่ได้ครับพี่น้องครับ นี่ละพี่น้อง
เป็นลูกผสม
โอ้
บ่ได้ถอนเลย
นี่ครับพี่น้องครับ งัวเพิ่นว่า สถานะ
งัวมาแต่โนนคูนครับผม
อ๋องัวมันจะโน้นคูนศรีสะเกษเท่านี้ละ
แม่น
พี่น้องครับงัวใหญ่นะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งถ่ายให้เพิ่นนะครับพี่น้อง เพื่อมีคนสนใจนะครับเอาไปเลี้ยงต่อครับพี่น้องวัวใหญ่ไม่ถึง 30,000ครับพี่น้องครับ 28,000
8,000 28
20,000
28,000
นี่แหละครับต่อรองกันแล้วครับพี่น้องครับ เวียดนามต่ออยู่ครับพี่น้องครับเอาให้เวียดนามต่อไปครับพี่น้องครับ เท่าไหร่ปะ เท่าไหร่เนาะ 17,000ครับพี่น้องครับ 17,000ไปแล้วครับ เวียดกะ มาใหม่ครับคนนี้ครับ เวียดมาใหม่นะครับพี่น้องครับเวียดมาใหม่ก็หลายครับพี่น้องครับ งวดเลยขายดีนะครับพี่น้องครับที่ผูกนี่ขายเบิดแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมสัมผัสมันไปเหลือชาโลเล่2ตัวนะครับว่า นี่แหละ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับในห่างทางผักไก่ด้วยครับเด้อเอาเป็นจังไงครับมื้อนี้
วันนี้ได้ไม่เยอะวันนี้มันไม่มีของ
ไม่ค่อยมีของเนาะสงสัยเขาซื้อตั้งแต่เมื่อวาน
ซื้อแต่เมื่อวาน
ซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะครับพี่น้องครับวันนี้ไม่ค่อยมีของนะครับเอาสถานการณ์งัวเอารายงานเบิ่งข้างนอก
ตัวผู้เริ่มขาย ดีครับ
ครับ ตัวผู้เริ่มราคาแรง
เริ่มใช้ของ
ครับเริ่มใช้ของนะครับพี่น้องครับ
ถ้าใครมีตัวผู้เอามาขายกันได้
เอามาขายเนาะนะครับจริงๆเราเขามีออเดอร์ยาวเลยเลย
ยาวเลยครับ
ออเดอร์ยาวนะครับถึงกลางเดือนหน้าเลยนะ ยาวๆเลย
ประมาณ4 เดือน 5 เดือนเลยยาวเลย
ยาวเลยนะครับพี่น้องครับยาวเลยนะครับเพราะว่าทางมาเลเพิ่นค่อนข้างที่จะใส่งัวหลายครับช่วงนี้นะครับผู้ใด เอามาขายนะครับสนใจเอามาขายกับมาขายได้นะครับพี่น้องลอยประมาณเท่าไหร่ของเรา
ลอยประมาณตั้งแต่หมื่นจนถึง 20,000นะครับ
หมื่นจนถึง20,000นะครับก็ยาวๆเลยนะครับผู้ใด สนใจนะครับเห็นบังมั่นนะครับ ก็ทักทายได้นะครับแล้วก็ให้เบิ้งงัวได้นะครับงัวผู้นะครับรอยสเปคนะครับเพราะว่าจะงัวผู้เด้เนาะ
ครับหรือว่าใครจะขวางมาลงใต้ได้
ครับฝากวัวลงใต้ตัวละ 2,000 นะครับก็ยังรับเช่นเดิมเอาฝากเบอร์
ตัวละ 2,000 ครับผม 085 ครับ
ครับผม
476
ครับผม
4141 ครับ
ครับผมอ่ะมันหมานครับมันนี่ครับสวัสดีครับงัวงามนะครับงัวงามงัวเลี้ยงในตลาดนะครับฟังราคาจากเพื่อนก่อนนะครับว่าเท่าไดปะ
ราคาห้อง 23,500
23,500ครับพี่น้องครับประวัติเบิ่งคร่าวๆเบิ่งลูกใดลูก
ลูกบักเคเอฟครับ
เคฟ31
31
นะครับลูกเคฟ31นะครับ
ครับผม
สูงกับประมาณ135พุ่นละเนาะ
35บวกอยู่
บวกนะครับพี่น้องครับประมาณจักเดือนบาตัวนี้
ครับผม เอ๊ะมันประมาณจักเดือนละ
ประมาณปีหน่อยๆเนาะ
ปีหน่อยๆนี่ล่ะ
ปีหน่อยๆนะครับ
ปี 3 เดือน
นี่ครับพี่น้องครับเอาสวยๆตัวนี้นะครับผู้ใดสนใจก็ โทรมาต่อรองน้ำปลาเพิ่นได้นะครับ
ได้
ครับ 23,000
2,500
นะครับ20,000นะครับราคาห้องซื้อๆนะครับพี่น้องครับสวยๆงัวเลี้ยงก็เริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครับพี่น้องครับหลังจากราคางัว 2-3 นัดเริ่มดีขึ้นงัวเลี้ยงก็ คนก็หาหลายขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้องเอามื้อนี้เอามาจักตัวปะ
เอามาตัวหนึ่งสองตัวนี่ละขายแล้วละตัวหนึ่ง
เอาตัวนี้ขายหรือเปล่าครับเนี่ย
ขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยขาย95 ร้อยหนึ่ง
โอ้นี่
งัวบ่พอหมื่น
ว่าบ่พอหมื่นก็มีนะครับพี่น้องครับ
เออ
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่นมาสองนะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์เบิ่งปะ ครับ ครับ
062-607-1611
ครับผมอยากได้งัวเลี้ยงงัวงามครับโทรมา
โอเคโทรมาเลยครับ
ต่อรองเพิ่นได้ครับพี่น้องครับห้องนี้ก็งัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
ไป
นี่งัวใหญ่ๆครับ
โอ้ลำก้อนแล้วเนาะ
ครับผม นี่งัวใหญ่เด้อครับเด้ออันนี้ก็น่าสนใจครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ นี่นะครับงัวใหญ่นะครับ แองกัดใหญ่ครับพี่น้องนี่ โอ้ยงัวใหญ่ครับพี่น้องครับแม่ดำผู้ใดกำลังหานะครับเด้อแต่ว่าหาเจ้าของบ่ทันเห็นนะครับพี่น้องครับคันหาเจ้าของเห็นเดี๋ยวสิถามเบอร์ให้เพื่อผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องครับ งัว ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่ เป็นงัวใหญ่ครับพี่น้องโซนงัวใหญ่ อันนั้นบักโผชาโลเล่นะครับเด้อหาเจ้าของบ่ทันเห็นพี่น้องคันหาเจ้าของเห็นเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้นะครับเพื่อพี่น้องสนใจนะครับงัวตัวนี้นะครับ เอาไปขุนพรีเมียมนี่คือสิคักปะโทครับพี่น้องครับ โครงใหญ่แห้งครับพี่น้องครับห่างนบอีกแล้วสวัสดีครับผมมารายงานเบิ่ง
ครับ สถานการณ์มันนี่ขยับขึ้นแน่ครับ
ครับ
เพราะว่ามัน คนซื้อหลายครับ
มื้อนี้คนซื้อหลายขากเนาะ
คนซื้อหลายเพราะว่ามันเป็นบุญเดือนสี่นะครับบางคนก็หาใช้งานเนาะครับ
นะครับ ครับ ครับ
บางคนก็หาไปสวนไปขุนไว้
ครับ
งั
เวียดนามก็คักได้อมื้อนี้
วโค้งก็ได้ขายอยู่ครับ
ครับงัวโค้งงัวเลี้ยง
โค้งงัวเลี้ยงก็ได้ขายอยู่ครับ
ครับก็ได้ขายนะครับมื้อนี้นะครับอันนี้รายงานจากหางนบเด้อครับเด้อนะครับยางเลาะตลาดมาแต่เช้าบ่มื้อนี้
กำลังมาได้ไหนเนี่ย
กำลังมาวังได้ใด
6 โมงนี่ครับ
อ๋อ เมื่อนี้นะครับเพิ่นกันยังเราได้จักตัวกำลังมา
สามตัวครับ
ได้3ตัว งัวแพง
แพงแพง
นะงัวแพงนะครับแพงทุกรุ่นทุกร้อยนะครับจากห่างนบอ่ะฝากเบอร์ให้เพิ่นนะ
061
ครับ
131
ครับ
5092
ครับผมห่างนบอยากซื้ออยากขาย นะครับตลาดตะลี่ก็ยังคือมีคือเก่านะครับเปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ขอบคุณทางนบครับผมครับสวัสดีครับพ่อเจ้าของแล้วว่าเท่าไหร่เนาะ
โอ้ยห้อง 27,000เขายังบอก
27,000นะครับพี่น้องครับ สถานะเป็นจังไดงัวทองงัวม่านบ่ หรือว่าเพิ่นอ้วนซื่อๆ เพิ่นอ้วนซื่อๆนะครับพี่น้องครับ27,000นะครับมองเพิ่นอยากได้มื้อนี้เอามาจักตัวมื้อนี้ ครับใส่อีกตัวหนึ่ง
ควายคือ
ไว้ตัวหนึ่ง
อ๋อเป็นควายนะครับ27,000ครับโหราคาแล้วเอาฝากเบอร์เนี่ยเพื่อเพิ่นโทรมาต่อนำ มีเบอร์บ่
เอา087ครับ
ครับผม
4603
ครับ
153ครับ
ครับผม ผู้ใดอยากโทรมาต่อนะครับห่างหยังเนาะห้อยหยังก่อน
หอยเทียนหอยเทียน
ห้อยเพี้ยนบ้านไหนเนาะ
บ้านสโนครับ
บ้านสโนกันทะลักข้างนี่ล่ะนี่
ผูขัน
อ๋อคูขันอ๋อสโนพูน
แม่น
สโนคูขันด้วยครับเด้อผู้ใดอยากมาต่องัวดำครับพี่น้องครับ27,000นะครับราคาห้องเด้อครับเด้อ เอาไปคุ้นใส่คอกไว้ครับพี่น้องว่าพรีเมียมนี่ นะครับเป็นราคาอยู่เด้นะครับพี่น้องครับผู้ใดมองหางัวดำโทรมาครับพี่น้องครับ งัวเพิ่น27,000ครับพี่น้องครับนี่ก็ ต่อรองกันครับพี่น้องแบบต่อรองคนมุ่งหลายๆนี่ราคาใดเนาะ ได้ยังมากครับลูกพี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เบิร์ดแล้วบ่
บ่มาหาหมอโค้ง
มาหางัวโค้ง ห่วย
นี่500นี่ที่เขาขายเหมือนเสียดาย
เขาขายเบิร์ดเหรออ๋อ เฒ่าแก่ใหญ่นะครับพี่น้องมาหางัวโค้งนะครับพี่น้องครับไปขุนไว้
คุณ
เอางัวจอยไปขุนมาเอากำไร
แม่น
โอ้นี่คนเลี้ยงงัวสลาดครับพี่น้องครับ เลี้ยงงัวแบบสลาดด้วยครับเด้อ มาหานี่เขาขายเขาซื้อขายกันหลายปันไดร้อยเนี่ย
9,500
9,500
โอ้ย
แม่นอยู่บ่
พอซื้อไม่ถามมันเลยของเราน่ะ
วาย งัวยังสิ 9,000โอ้เสียดายอีหลีเฉพาะเราเสียดายเด้อมัน9,500
เสียดาย เอาไม่รถบัตรตัวเดียวนะ
นี่ไปแล้วครับพี่น้อง
ร้อยคุณเนี่ย
ร้อยขุนแมนแมนแมนครับ เลี้ยง ขวัญเป็นราคาใหม่ครับพี่น้องครับอุ้ยนี่ออนซ่อนงัวตัวนี้นะครับพี่น้อง27,000สายเหนือ จับไปได้นะครับพี่น้องครับ เป็นตะเลียงนะครับ เป็นตะเลียงเท่าไหร่เนาะเป็นตะเลียงเนี่ย
จักบาทก็สามจักบาท
เป็นตะเลียงจักบาทนี่เป็นตะเลียง
500ครับห้องไว้ถึกๆครับ 11,500ครับ
โอ้ 11,500นะ นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็ต่อรองกันอยู่ละ พี่
11,500แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะ
ครับครับ
แม่สาวเด้อครับเด้อ
ก็พันนี่นะจะเอาไป
นี่แหละครับพี่น้อง11,500เพิ่นให้เท่าไหร่ก่อนทั้งนั้น
มันยังคิดพิจารณาอยู่
โอ้เพิ่นยังปรึกษากันอยู่
ครับผม
นี่ทีมงานเพิ่นนี่ซื้องัวเลี้ยงเด้อครับเด้อ
ผมว่าเลี้ยงว่าเลี้ยง
เอองัวเลี้ยงเนาะ
หูดำหอมหูดำบามัน
แม่นบามันนะครับเชิงเชื่องเนาะ
ครับเสื่องจับใบได้
จับใบได้เป็นจับไปเลี้ยงได้มันบายง่าย
ไปตามไปเลี้ยงครับ
ว่าบายง่ายนะครับพี่น้องครับ
ครับครับครับ มันสิใหญ่ไปหนาได้มันสิใหญ่ไปหนาสูงอีกเพราะว่ามัน ใหญ่ไปหนา
นี่แหละครับพี่น้องครับ งัวขุนนะครับ พี่น้องครับ ต่อรองกันครับพี่น้องครับเพิ่นครับ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องครับ11,500ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ จุดขึ้นวัวครับพี่น้อง ยังแน่นคือเก่าครับพี่น้องครับบ่มีโดดละเลยนะครับงัว หลายแห่งนะครับพี่น้องครับ วัวเยอะครับ
ไม่ว่ามีอะไรบ้างไหน เอา10,000เลย
นี่จี ผู้บรรทุกผากสารซื้อว่าแม่นบอก
นี่ครับพี่น้องครับ
มีผู้เดียวทันเลย ในตลาด บอจอยนี่นะหน่อยนี่ ว่าร้อน
นี่แหละครับพี่น้อง
เอาในคอกก็ได้ลุง